สวัสดีค่ะ กินสไตล์บ้านๆคลิปนี้นะคะ เรามีเรื่องมาเล่านะคะ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับการกินปลาในวันศุกร์นะคะ เป็นประเพณีที่นิยมสืบเนื่องกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะ พอดีว่า วันนี้เล็กจะทำเมนูปลานะคะ วันศุกร์นะคะทุกทุกทุกวันศุกร์ส่วนมากจะจะจะกินปลานะคะ ก็เลยไปนั่งอ่านหาข้อมูลดู เพราะว่าใน ในวันศุกร์เนี่ยที่เขาเรียกว่าศุกร์ประเสริฐหรือว่าศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยค่ะ อันนี้เฉพาะในเยอรมันนะคะที่เล็กจะมามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะว่า คนที่นี่เขาก็จะมีประเพณีการกินปลาในวันศุกร์เหมือนกันนะคะ สืบเนื่องมาจากสมัยโบราณสมัยก่อนเป็นนิกายคาทอลิกคริสต์คาทอลิกเนาะเขาก็จะมี ประ ประเพณีการถือศีลอดในวันศุกร์เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันสิ้นพระชนม์ของพระเยซู แต่ทีนี้คือเขาการถือศีลอดของเขาก็หมายถึงว่าการงดทานเนื้อสัตว์นะคะ แล้วคนสมัยนั้นเขาเชื่อว่าเนื้อสัตว์ของเขาในความหมายของเขาก็คือ เป็นเฉพาะเป็นสัตว์เลือดอุ่นเท่านั้นซึ่งไม่รวมปลาอยู่ในนั้นด้วยค่ะเขาก็เลย เป็นประเพณีการกินปลาในวันศุกร์มาตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ สำหรับที่เยอรมันนี่ก็มีเหมือนกันนะคะก็เขาจะมีคำพูดอยู่คำหนึ่งเนาะว่ามี Fisch Freitag เหมือนกันนะ Freitag ก็คือวันศุกร์นี่ค่ะในวันศุกร์นะคะสังเกตถ้าเกิดเราไป ตามร้านอาหาร ในวันศุกร์นี่ค่ะจะมีเมนูแนะนำเป็นเมนูปลาเยอะมาก แล้วก็ตามตลาดนัดเขาก็จะมีตลาดนัดเหมือนบ้านเราเนี่ยค่ะก็จะมีแผงปลาในวันศุกร์นี่จะพวกอาหารทะเล สดๆนี่จะเยอะมากตามโรงอาหารทั่วไปนะคะก็จะมีเมนูปลาในวันศุกร์เหมือนกัน วันคนโดยโดยเฉพาะในเยอรมันนี่ค่ะคนที่นี่เขาก็จะนิยมกินปลากันอยู่แล้วแล้วทีนี้มาสอดคล้องกับสมัยปัจจุบันนี้นักโภชนาการนะคะเขาก็จะมีแนะนำว่าในหนึ่งสัปดาห์นี้เราควรจะทานปลาให้ได้สองวันนะคะ อย่างน้อยให้ได้หนึ่งวันต่อสัปดาห์ก็ยังดี ก็คือในปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถึงสองร้อยกรัมนะคะ ควรจะทานให้ได้เพราะว่าปลาก็รู้ๆอยู่นะคะว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงนะคะทั้งช่วยในเรื่องของหัวใจในเรื่องของภูมิต้านทานในเรื่องของหลอดเลือดอะไรเยอะแยะมากมายค่ะบำรุงสมองอะไรด้วย ทีนี้ มันก็ไปสอดคล้องกันพอดีกับประเพณีที่คนสมัยก่อน คนคริสต์สมัยก่อนนะคะเขาก็นับถือติดต่อต่อยาวต่อเนื่องกันมานะคะ มันก็มาพอดี ก็เลยกลายเป็นเป็นเป็นที่มาของการกินปลาในวันศุกร์ของคนที่นี่ด้วยนะคะ แล้วพอดีว่าเล็กก็ส่วนมากถ้าถ้าอย่างเล็กซื้อปลามาในวันอังคารหรือวันพุธหรืออะไรเงี้ยค่ะพฤหัสอะไรเงี้ยแฟนก็จะบอกว่าซื้อปลาวันนี้เหรอทำไมไม่ซื้อวันศุกร์อะไร ก็เลยเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังว่ามันมีประวัติความเป็นมาเหมือนกันนะคะ ในการที่คนที่นี่เขากินปลากันในวันศุกร์นะคะ เขาก็จะนิยมเสิร์ฟปลากันในวันศุกร์เนาะ ก็เลยว่าเออมันน่าสนใจดี ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์แล้วก็จะมีเมนูปลาค่ะนี่ค่ะ เป็นปลาลัก ปลาลักก็คือปลาแซลมอนนะคะ ปลาลักลักก็คือภาษาเยอรมันเขาเรียกปลาลัก อันนี้นะคะสองอ่าสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ต่อชิ้นนะคะ แพ็คนี้ตกอยู่ที่สี่ยูโรเจ็ดสิบเก้าเซนต์นะคะ อันนี้อ่า อ่าก็ค่อนข้างจะราคาสูงนิดนึงนะคะ ปลาสดที่นี่ แล้วยิ่งถ้าเราไปซื้อตามตลาดนัดนะคะ ที่เขาหั่นแล่สดๆเลยค่ะ ก็จะยิ่งแพงกว่านี้ ถ้าชิ้นนี้ถ้าไปซื้อที่ตามตลาดนัดน่าจะเกือบๆอยู่ที่หกยูโรได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เล็กก็จะซื้อทำปลาบ่อยค่ะ ในหนึ่งอาทิตย์บางทีก็เกินสาม สามครั้ง เป็นอะไรที่น่าสนใจดีค่ะ ก็เลยมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเนาะว่ามีเออมันมีประวัติความเป็นมาแบบนี้ด้วย อันนี้เกริ่นนำเรื่องปลาให้ฟังค่ะว่าเขามีประเพณีกันมาแบบนี้ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ ก็ถือว่ามาแชร์ เล่าสู่กันฟังนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกับข้าวกันเลยนะคะ นี่ค่ะมีปลา